สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่าน เข้าสู่กลุ่มอธิษฐานของคริสตจักรจีนเชียงใหม่ ประจำวันพุธที่ แปด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า และก่อนเข้าสู่ช่วงการอธิษฐาน ผมขออนุญาตหนุนใจพี่น้องในเรื่องการอธิษฐานแบบวิงวอนอย่างสม่ำเสมอตามแบบอย่างของกษัตริย์ดาวิด ซึ่งปรากฏอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ ห้าสิบห้า ข้อ สิบเจ็ด ดังนี้ว่า ทั้งเวลาเย็น เวลาเช้า และเวลาเที่ยง ข้าพเจ้าร้องทุกข์และคร่ำครวญ และพระองค์ทรงฟังเสียงของข้าพเจ้า พี่น้องครับ เพลงสดุดีบทนี้ ดาวิดได้ระบายถึงความรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรง เพราะท่านถูกบุตรชายของท่านที่ชื่ออับซาโลมก่อการกบฏ เพื่อแย่งชิงบัลลังก์จากท่าน ดาวิดต้องออกจากวังในกรุงเยรูซาเล็ม เพื่อหนีไปตั้งหลักในถิ่นทุรกันดาร พระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า ขณะที่ท่านเดินไปก็ร้องไห้ไป ท่านเดินเท้าเปล่าไปไม่มีอะไรเหลืออยู่เลยนะครับ ภายในวันเดียวชีวิตที่เคยเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ กลับกลายเป็นคนที่ต้องหนีการตามล่าของศัตรูทางการเมือง ต้องสูญเสียทุกอย่าง แม้กระทั่งคนที่ท่านสนิทที่สุด ผู้ที่ให้คำปรึกษา และที่สูญเสียมากที่สุดคือ ท่านเสียลูกชายของตัวท่านเอง การกบฏของอับซาโลมได้สร้างความเจ็บปวด และทุกข์ทรมานทั้งด้านร่างกายและจิตใจแก่ดาวิดเป็นอย่างมาก เพราะอับซาโลมเป็นบุตรที่ใกล้ชิดดาวิดมาก เหมือนเป็นเพื่อน แต่ต้องกลับกลายมาเป็นศัตรู อับซาโลมเคยไปสถานนมัสการพระเจ้ากับดาวิดบ่อยๆ ซึ่งในยุคของดาวิดยังคงใช้พระพลาเป็นสถานนมัสการอยู่นะครับ และนี่จึงเป็นเรื่องที่ดาวิดเจ็บปวด และทำใจไม่ได้จริงๆ แต่ดาวิดก็ได้ตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่าน ด้วยการอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้า และท่านเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงช่วยท่านให้รอดพ้นจากเงื้อมมือของอับซาโลม พี่น้องครับ ดาวิดได้ร้องทูลวิงวอนต่อพระเจ้าวันละสามเวลา คือทั้งเวลาเย็น เวลาเช้า และเวลาเที่ยง ท่านคร่ำครวญกับพระเจ้า และเชื่อมั่นว่าพระองค์จะทรงฟังคำร้องทูลวิงวอนของท่าน ด้วยการไถ่ชีวิตของท่านให้ปลอดภัยจากสงครามที่ท่านกำลังเผชิญอยู่ แม้ว่ามีคนจำนวนมากตั้งแถวต่อสู้ท่าน ท่านเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงฟังคำวิงวอนของท่าน และพระเจ้าจะทรงจัดการกับคนชั่วเหล่านั้น ด้วยเหตุที่พวกผู้ก่อการกบฏเหล่านั้น เป็นพวกที่ไม่ยำเกรงพระเจ้า พี่น้องครับ ขอให้เราทั้งหลายมีท่าทีในเรื่องการอธิษฐานให้เหมือนกับกษัตริย์ดาวิด คือให้เราอธิษฐานกับพระเจ้า ด้วยการร้องทูลวิงวอนขอต่อพระองค์ทันที ในทุกปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ การอธิษฐานวิงวอนขอต่อพระเจ้า ควรจะเป็นทางเลือกแรกของเราทั้งหลายผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ ไม่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราแต่ละคนจะเป็นเรื่องที่ซับซ้อนหรือยากเย็นเพียงใดก็ตาม ขออย่าให้การร้องทูลวิงวอนขอต่อพระเจ้าเป็นทางเลือกสุดท้ายของเรา เพราะถ้าเราให้การร้องทูลวิงวอนขอต่อพระเจ้า เป็นทางเลือกสุดท้ายของเรา ก็แสดงว่าเราไม่ได้เชื่อพลังแห่งการอธิษฐานอย่างแท้จริงนะครับพี่น้องครับในฐานะที่เราเป็นประชากรของพระเจ้า เราควรจะพึ่งพาพระเจ้าเป็นสิ่งแรกในชีวิตของเรา เพราะถ้าเราไม่พึ่งพาพระกำลังของพระเจ้า เราก็จะต้องแบกภาระหนักหลายหลายอย่างที่เราไม่จำเป็นต้องแบกและชีวิตของเราก็ยุ่งยากเกินกว่าที่ควรจะเป็น เพราะว่าเราไม่ได้พึ่งพาพระองค์ผู้ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงเป็นพระกำลัง และผู้ทรงเป็นคำตอบที่แท้จริงของเรา ขอให้การอธิษฐานไม่ใช่เป็นทางเลือกสุดท้าย แต่เป็นทางเลือกแรกของเรา ในทุกวิกฤตทุกปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา พี่น้องครับการพึ่งพาพระเจ้าเป็นความสดใหม่ และเป็นความจริงในชีวิตของดาวิดเสมอ ท่านอธิษฐานวันละสามเวลา และพระเจ้าก็ทรงตอบคำอธิษฐานของท่าน และทรงช่วยท่านด้วยฤทธานุภาพอันไม่จำกัดของพระองค์ พี่น้องครับ keyword ที่สำคัญ ของเพลงสดุดีบทที่ห้าสิบห้านี้อยู่ในข้อที่ยี่สิบสองนะครับซึ่งมีใจความว่าดังนี้นะครับ จงมอบภาระของท่านไว้กับพระยาเวห์ และพระองค์จะทรงค้ำจุนท่าน พระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนเลย พี่น้องครับ คำว่าภาระของดาวิดในสดุดีบทนี้ก็คือความทุกข์ทรมานทั้งกายและใจ ซึ่งเป็นผลที่เกิดมาจากการก่อการกบฏของอับซาโลม แต่ดาวิดกล่าวว่าท่านจะร้องทูลเรื่องทั้งหมดต่อพระเจ้า ท่านกำลังหนุนใจประชากรของพระเจ้าว่า อย่าพยายามเก็บกดความทุกข์ไว้ในใจ แต่จงร้องทูลทุกปัญหาและความทุกข์กายทุกข์ใจกับพระเจ้าเปิดใจกับพระองค์ผู้ทรงพร้อมที่จะรับฟังเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้เราเจ็บปวดโกรธแค้นหรือเสียใจมากแค่ไหนก็ตาม เราสามารถที่จะระบายให้พระเจ้าฟังเพราะพระองค์ทรงสัญญาว่า พระองค์จะทรงค้ำจุนท่าน และพระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลนพี่น้องครับพระเจ้าไม่ได้สัญญาว่าพระองค์จะทรงเอาปัญหาและภาระออกไปจากชีวิตของเรา หรือแบกภาระแทนเราแต่พระองค์ทรงสัญญาว่า พระองค์จะทรงค้ำจุนเราซึ่งหมายความว่า พระองค์จะทรงแบกภาระนั้นร่วมกันกับเรา และจะทรงช่วยคลี่คลายปัญหาร่วมกันกับเรา พระเยซูคริสต์ก็ทรงสัญญากับประชากรของพระองค์ในมัทธิวบทที่ สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ดังนี้ว่า บรรดาผู้เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายได้หยุดพัก จงเอาแอกของเราแบกไว้ แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพอ่อนโยน และใจอ่อนน้อม และจิตใจของท่าน จะได้หยุดพัก ด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะ และภาระของเราก็เบา และพระธรรมหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อเจ็ด ก็ยังทรงสัญญาเช่นกันว่า จงละความกังวลทุกอย่างของพวกท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย พี่น้องครับ พระเจ้าไม่ได้ทรงสัญญากับผู้เชื่อว่า เมื่อมาเชื่อพระองค์แล้ว ชีวิตจะราบรื่น ร่ำรวย ไร้ปัญหา แต่พระองค์ทรงสัญญาว่า พระองค์จะทรงประทานพลังในการดำเนินชีวิต และประทานการหยุดพักเพื่อเติมพละกำลัง และทรงเป็นแสงสว่างเพื่อส่องนำทางการดำเนินชีวิต ตลอดจนประทานความเมตตายามตกอยู่ในการทดลอง และความปราณี ของพระองค์ไม่มีที่สิ้นสุด และความรักของพระองค์เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ให้เรายึดมั่นและมอบภาระทั้งสิ้นของเราไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ด้วยความไว้วางใจว่าพระองค์จะทรงค้ำจุนเรา พระองค์จะทรงแบกภาระร่วมกันกับเรา และจะทรงช่วยคลี่คลายปัญหาร่วมกันกับเราอย่างแน่นอน พี่น้องครับ เนื่องจากในช่วงเวลาเดียวกันนี้ของปีที่แล้ว ได้เกิดอุทกภัยครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ และจากอุทกภัยในครั้งนั้น ได้ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมากมายต่อเรือกสวน ไร่นา ที่อยู่อาศัย ยานพาหนะ สิ่งอำนวยความสะดวกในครัวเรือน อุปกรณ์ต่างๆ และเครื่องใช้ไม้สอยในสำนักงาน และในเดือนตุลาคมนี้ ยังมีพายุที่กำลังก่อตัวในทะเลจีนใต้อยู่อีกหลายลูก ทำให้พี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมเมื่อปีที่แล้ว เกิดความวิตกกังวล เมื่อมีพายุพัดผ่านประเทศไทย ก็มักจะทำให้มีฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวัน เกรงว่าจะเกิดน้ำท่วมใหญ่เหมือนปีที่แล้ว ดังนั้นในค่ำคืนนี้ให้เราทั้งหลายร่วมใจกันอธิษฐาน วิงวอนขอต่อพระเจ้าของเรา เพื่อพี่น้องผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมเมื่อปีที่แล้ว และผู้ที่มีที่อยู่อาศัย อยู่ในจุดเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมด้วยกันนะครับ หัวข้อแรกให้เราอธิษฐาน ขอพระเจ้าประทานสันติสุขแก่พี่น้องที่มีที่อยู่อาศัยที่อยู่ในจุดเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วม ขอพระเจ้าทรงปลอบโยนและประทานใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหวต่อสถานการณ์เรื่องน้ำจะท่วมหรือไม่ท่วม ขอให้ความวิตกกังวลถูกแทนที่ด้วยสันติสุข และมีใจที่ยึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์ที่ทรงสัญญาในพระธรรม ฟิลิปปีบทที่สี่ข้อหกถึงเจ็ดดังนี้ว่า อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่ง ที่พวกท่านขอโดยการอธิษฐานและการวิงวอนพร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจจะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ ให้เราอธิษฐานเผื่อหัวข้อนี้ด้วยกันครับ หัวข้อที่สองขอพระเจ้าประทานขวัญและกำลังใจแก่พี่น้องที่มีที่อยู่อาศัยที่อยู่ในจุดเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วม จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อสิบ กล่าวว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าอย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะเสริมกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเรา พี่น้องครับจากพระธรรมข้อนี้พระเจ้าทรงปลอบโยนประชากรของพระองค์ด้วยพระสัญญาอันประเสริฐสามประการด้วยกันนะครับ พระสัญญาแรกอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าพระเจ้าทรงสัญญาว่าพระองค์ทรงอยู่กับเราทุกเวลาทั้งในยามที่เราสุขสบายและในยามที่เราทุกข์ยากลำบาก ทรงรับรู้ถึงความวิตกกังวล ความทุกข์กายทุกข์ใจของเราพระองค์จะทรงค้ำจุนเรา จะทรงแบกภาระร่วมกันกับเรา จะทรงช่วยคลี่คลายปัญหาร่วมกันกับเราอย่างแน่นอนเพราะพระองค์ทรงสัญญาว่า จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมคลอนแคลน และผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ทุกคนต่างก็เป็นคนชอบธรรมโดยการห่มความชอบธรรมของพระองค์นะครับ พระสัญญาที่สอง อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า คำว่าอย่าขยาด พระคัมภีร์บางฉบับแปลว่าอย่าท้อแท้ ก็หมายความว่าพระเจ้าทรงสัญญากับประชากรของพระองค์ว่าอย่าท้อแท้นะ เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา และเราเป็นประชากรของพระองค์ พระองค์ทรงห่วงใยเรา และจะเสริมกำลังให้เรา พระสัญญาที่สาม เราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเรา หมายความว่าพระองค์จะไม่ปล่อยให้เราต้องต่อสู้กับปัญหาอย่างโดดเดี่ยว และเราจะสามารถรับชัยชนะและผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหาต่างๆได้ โดยการช่วยเหลือที่มาจากพระองค์นะครับ สรุปพระสัญญาสามประการจากพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อสิบ ก็คือ หนึ่ง อย่ากลัวเลย เพราะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเรา สอง อย่าท้อแท้ เพราะพระเจ้าจะทรงเสริมกำลังให้เรา สาม พระเจ้าจะช่วยเหลือเราด้วยพระหัตถ์ขวาอันชอบธรรมของพระองค์ ให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าประทานขวัญและกำลังใจแก่พี่น้องที่มีที่อยู่อาศัยที่อยู่ในจุดเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมด้วยกันครับ หัวข้อที่สาม ให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าปกป้องจังหวัดเชียงใหม่ และพื้นที่ลุ่มต่ำทั่วประเทศไทย ให้รอดพ้นจากอุทกภัยในปีนี้ด้วยกันครับ จากพระธรรมสดุดีบทที่ สามสิบสอง ข้อหก ฉบับ ที เอ็น ซี วี กล่าวว่า ฉะนั้นผู้ที่ซื่อสัตย์ทุกคนจงอธิษฐานต่อพระองค์ ในขณะที่ยังมีโอกาสพบพระองค์ได้ และเมื่อกระแสน้ำหลากโถมซัดเข้ามา น้ำนั้นจะไม่แผ้วพานเขาเลย พี่น้องครับ ตามบริบทของพระธรรมสดุดีบทนี้ ดาวิดกล่าวหนุนใจผู้เชื่อให้ดำเนินชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า แต่ถ้าหากเราพลาดพลั้งเผลอไผลทำผิดและบาป ก็ให้รีบอธิษฐานสารภาพบาปและกลับใจใหม่จากบาปอย่างแท้จริงทันที พระองค์ก็จะทรงให้อภัยในความผิดบาปให้กับเรา และถ้าเกิดน้ำท่วมใหญ่หรือเกิดปัญหาชีวิตด้านอื่นๆที่รุนแรงถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตของเรา พระเจ้าจะทรงปกป้องเราให้พ้นจากอันตรายจากน้ำท่วมใหญ่ ตลอดจนปกป้องเราให้รอดพ้นจากปัญหาชีวิตด้านอื่นๆที่รุนแรงที่ถาโถมเข้าสู่ชีวิตของเราด้วยเช่นกันนะครับ โดยพระองค์จะทรงซ่อนเราไว้ในที่กำบังอันแข็งแกร่งของพระองค์นะครับ ให้เราอธิษฐานขอพระเจ้าปกป้องจังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่ลุ่มต่ำทั่วประเทศไทยให้รอดพ้นจากอุทกภัยในปีนี้ด้วยกันครับ หัวข้อที่สี่ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าในเรื่องการจัดการ การป้องกัน และการเตรียม พร้อมรับสถานการณ์น้ำท่วม จากพระธรรมยากอบบทที่หนึ่งข้อห้ากล่าวว่า แต่ถ้าใครในพวกท่านขาดสติปัญญา ให้คนนั้นทูลขอจากพระเจ้า ผู้ประทานให้กับทุกคนด้วยพระทัยกว้างขวาง และไม่ทรงตำหนิ แล้วเขาจะได้รับตามที่ทูลขอ พี่น้องครับสติปัญญา ไม่ใช่เป็นเพียงความรู้ในสมองเท่านั้นนะครับ แต่สติปัญญา เป็นการรู้จักใช้ความรู้ที่สมอง เพื่อกระทำสิ่งต่างๆให้เกิดผลดีตามพระประสงค์ของพระเจ้า ดังนั้น ให้เราทั้งหลายร่วมใจกันอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้า ขอให้พระองค์ทรงประทานสติปัญญาแก่ผู้นำ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เจ้าหน้าที่ตลอดจนประชาชนทุกหมู่เหล่า ให้รู้จักวางแผนและเตรียมการป้องกันน้ำท่วมล่วงหน้าและร่วมมือกันอย่างมีเอกภาพ เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงที ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าในเรื่องการจัดการ การป้องกัน และการเตรียมพร้อมรับสถานการณ์น้ำท่วมด้วยกันครับ หัวข้อที่ห้าซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับ ขอพระเจ้าประทานความรักที่สำแดงออกเป็นการกระทำ โดยการให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ จากพระธรรมกาลาเทียบทที่หกข้อสองซึ่งกล่าวว่า จงช่วยรับภาระของกันและกัน และด้วยการกระทำเช่นนี้ ท่านทั้งหลายก็ได้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระคริสต์ พี่น้องครับการแบกภาระหนักเพียงลำพัง เป็นเรื่องยากลำบากสำหรับใครบางคนนะครับ พระเจ้าปรารถนาให้คริสเตียนได้มีส่วนร่วมในการแบ่งเบาภาระกับคนที่กำลังแบกภาระหนักตามลำพัง การกระทำเช่นนี้พระเจ้าทรงถือว่าคริสเตียนคนนั้นเป็นคนที่ได้ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติของพระคริสต์นั่นเองนะครับก็คือบัญญัติแห่งรักของพระองค์ พี่น้องครับให้เราอธิษฐาน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ดลใจให้คริสเตียนในชุมชนแต่ละชุมชนให้มีความรักและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ให้เกิดการแบ่งปันข้าวของเงินทองและกำลังใจแก่กันและกันเพื่อทุกคนจะได้ผ่านพ้นวิกฤตในเดือนตุลาคมนี้ไปด้วยกันนะครับให้เราอธิษฐานเผื่อหัวข้อนี้ด้วยกันครับ สุดท้ายนี้ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ข้าพระองค์อธิษฐานขอความเมตตาจากพระองค์ ได้โปรดประทานสันติสุข รวมทั้งขวัญและกำลังใจ แก่ผู้ที่มีที่อยู่อาศัย ที่อยู่ในจุดเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมในจังหวัดเชียงใหม่ รวมทั้งผู้ที่ อาศัยอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำทั่วประเทศไทย ให้สามารถดำเนินชีวิตผ่านพ้นช่วงวิกฤตในเดือนตุลาคมนี้ไปได้ทุกๆครอบครัว ขอปกป้องจังหวัดเชียงใหม่ และพื้นที่ลุ่มต่ำ ทั่วประเทศไทยให้รอดพ้นจากอุทกภัยในเดือนตุลาคมนี้และตลอดไปด้วยเถิด และขอพระองค์ทรงโปรดประทานสติปัญญา แก่หัวหน้าส่วนราชการทุกๆหน่วยงาน และทุกๆจังหวัด ในการจัดการและเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้น และขอพระเจ้าประทานความรักที่สำแดงออกเป็นการกระทำ แก่คริสเตียนทุกคน เพื่อยื่นมือเข้าช่วยเหลือ ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงร่วมใจกันอธิษฐานทูลขอทั้งสิ้นนี้ ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์ อาเมน พี่น้องครับ อยากจะเชิญชวนพี่น้องให้ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่อง Facebook ช่อง YouTube ของคริสตจักรจีนเชียงใหม่ และพี่น้องสามารถแสดงความคิดเห็น และแบ่งปันพระพรที่ได้รับในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าสิ่งนี้เป็นพระพรสำหรับพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ